ก็จากกรณีแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วก็ตึกสตงถล่มครับ ทางตำรวจครับก็ได้ส่งสุนัข K9 นะครับเข้าไปช่วยเหลือนะครับผู้ที่ติดอยู่ในซากนะครับ หลายคนคงอยากรู้จักครับว่าสุนัข K9 เนี่ยนะครับมีจุดเริ่มต้นเป็นยังไงนะครับ ก็พ่อเลี้ยงจะมาเล่าให้ฟังครับ สุนัข K9 คือสุนัขตำรวจที่ผ่านการฝึกฝนทักษะนะครับเพื่อนำไปใช้ปฏิบัติงานในหลายหน่วยงานครับไม่ว่าจะเป็นการกู้ระเบิดรักษาความปลอดภัย หรือว่าค้นหาคนร้ายหรือว่ายาเสพติดครับ ที่มาของชื่อเป็นอย่างนี้ครับ ที่ประเทศอังกฤษครับหน่วยงานสุนัขตำรวจมักเรียกสุนัขที่ได้รับการฝึกฝนเหล่านี้ว่า K nine ซึ่งเป็นการเล่นคำที่มาจากคำว่า canine นะครับอ่านว่า K nine C A N I N E นะครับซึ่งแปลว่าสุนัข ซึ่งต่อมาทำให้เขียนคำนี้แทนง่ายๆครับว่าตัว K แล้วก็เลขเก้าก็คือ K nine นั่นเองนะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด ครับตำรวจรถไฟในอังกฤษ เป็นเจ้าหน้าที่กลุ่มแรกๆที่ฝึกสุนัขตำรวจ เพื่อเป็นตัวช่วยในการจับโจรผู้ร้าย นอกจากนี้ในประเทศอื่นๆในยุโรปครับก็ได้เริ่มมีการนำมาใช้แบบนี้เช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่สกอตแลนด์ครับ มีการนำสุนัขพันธุ์บลัดฮาวด์เข้ามาใช้งาน พวกเขาเรียกมันว่า S L E U T H ครับ Sleuth Dog นะครับ หมายถึงนักสืบนะครับ หรือที่กรมตำรวจในเบลเยียมนะฮะได้เริ่มโครงการประจำการของสุนัขตำรวจในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ก่อนที่จะแพร่หลายออกไปยังออสเตรียและฮังการีนะครับ รวมทั้งในเยอรมนีนะครับ ก็ได้เลือกสายพันธุ์เขาเรียกว่าอัลเซเชียนครับ หรือว่า German Shepherd ครับ เราจะเห็นพันธุ์นี้เนี่ยเยอะมากเลยนะครับใน K nine เนี่ยมาฝึกและใช้งานแถมยังเปิดเป็นโรงเรียนฝึกสุนัขตำรวจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ด้วยครับทำไมต้องใช้สุนัขหรือหมาในการปฏิบัติงานครับ แบบนี้ครับ เพราะว่าสุนัขหรือหมาเนี่ยหูได้ยินดีกว่าคน ยี่สิบ เท่านะครับ ตามองเห็นดีกว่าคน สิบ เท่าครับ ดมกลิ่นได้มากกว่าคนถึง สี่สิบ เท่าครับสำหรับสุนัข K nine ในเมืองไทยนะครับ ก็ได้เริ่มปฏิบัติหน้าที่มาราว หกสิบ กว่าปีก่อนนะครับ ในช่วงที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมตำรวจครับ โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาเกี่ยวกับการฝึกสุนัขนะครับนำความรู้กลับมาถ่ายทอดครับ แล้วก็เลยได้จัดตั้งกองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจขึ้นครับ สุนัขตำรวจในประเทศไทยนะครับมีเวลาประจำการประมาณ เก้าถึงสิบ ปีครับก่อนจะถูกปลด หลังจากนั้นจะได้รับการนำเข้าสู่กระบวนการประมูลนะครับ ประมูลสุนัขตำรวจนี่แหละครับ แล้วก็คนก็จะเอาไปเลี้ยงนะครับ หรือว่าบางตัวครับติดครูฝึกมากครับ ก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่กับครูฝึกครับ แล้วก็ได้รับการดูแลจากหน่วยงานนั้นๆจนสิ้นอายุขัยนะครับ สเปคของสุนัข K nine ต้องเป็นยังไงครับ ต้องเป็นสุนัขที่มีท่าทางกระตือรือร้นครับ อยากรู้ไม่กลัวเสียงดัง ไม่กลัวคน ไม่ก้าวร้าว ต้องไม่หงอย เพราะการหงอยเนี่ยอาจบ่งชี้ถึงการเป็นสุนัขป่วยนะครับ สุนัขที่ผ่านการคัดเลือกจะได้รับการฝึกฝนก่อนจะแบ่งไปทำหน้าที่ โดยหลักๆจะมีอยู่ ห้า ประเภทครับ ค้นหาวัตถุระเบิด ค้นหายาเสพติด ติดตามหรือสะกดรอย อารักขาหรือว่าจู่โจม แยกพิสูจน์กลิ่นของกลางครับ โดยสุนัขที่ยอดฮิตนะครับจะเอามาฝึกเป็น K9 เนี่ยก็คือ German Shepherd นะครับหรือว่า Alsatian นะครับ มีถิ่นกำเนิดที่เยอรมนีนะครับ อีกพันธุ์ครับ Rottweiler ครับเป็นสุนัขเก่าแก่พันธุ์หนึ่งของโลกครับแม้จะดูดุนะครับแต่ว่ามีนิสัยอบอุ่นกับครอบครัวที่เลี้ยงดูมันครับมีความซื่อสัตย์จงรักภักดีสูงครับส่วนใหญ่ Rottweiler จะใช้ในงานอารักขาและก็ป้องกันนะครับอันนี้ครับลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์ครับมีนิสัยร่าเริงจมูกไวครับแล้วก็มีความอดทนครับส่วนใหญ่ก็จะเอาไปใช้ในการหายาเสพติดหรือว่าหาระเบิดนะครับอันนี้ก็โหดเหมือนกันครับพันธุ์นี้โดเบอร์แมนฟินเซอร์นะครับเป็นสุนัขพันธุ์ผสมของพันธุ์แมนเชสเตอร์เทอเรียร็อตไวเลอร์และเยอรมันสปินเซอร์นะครับมีนิสัยกระตือรือร้นพลังงานสูงครับ ก็ยอดฮิตครับบลัดฮาวครับมีประสาทสัมผัสชั้นเลิศครับสามารถแยกแยะประมวลกลิ่นได้มากกว่ามนุษย์ถึง สี่สิบ เท่าครับก็เป็นสุนัขดมกลิ่นยาเสพติดยอดนิยมอีกพันหนึ่งฮะแล้วก็เบลเยียมมาลินอยนะครับแต่เดิมเนี่ยครับก็เอาไว้ใช้ต้อนฝูงแกะครับตอนนี้ก็มาเป็นสุนัขตรวจระเบิดครับแล้วก็หาคนที่สูญหายนะครับผมก็สงสัยครับว่าผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับว่าเอาพันธุ์นี้มาทำ K nine ครับใครมีคลิปช่วยส่งให้ผมทีครับท่านทายได้ว่าพันธุ์อะไรครับพันธุ์ไซครับไซบีเรียนครับอยากจะเห็นครับว่าเป็น K nine เป็นยังไงครับ